ครับ กลับมาพบกับ ช่องตำรวจเกษตรนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ โทร เข้าไปสอบถามนะครับ ให้มาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้นะครับ พื้นที่ประมาณ8ไร่กับ9ไร่นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ โทรเข้าไปสอบถามบอกว่า มันนะครับที่ปลูกแล้วทำไมมันเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่มีความชำนาญนะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังในหลากหลายสายพันธุ์นะครับ น่าจะรู้ว่านี่คือโรคใบด่างนะครับ นี่คือโรคใบด่างมันสำปะหลัง ที่ติดมากับท่อนพันธุ์นะครับ ที่เป็นโรค นะครับ สอบถามว่า มันท่อนพันธุ์ที่นำมาปลูกนะครับ ไปซื้อจาก แหล่งจำหน่ายท่อนพันธุ์นะครับ ในเขตพื้นที่อื่นนะครับ โดยเราไม่รู้เลยว่า ท่อนพันธุ์ที่เขานำมานั้นนำมาจาก แหล่งที่ใดเป็นโรคหรือไม่นะครับ เป็นทุกต้นครับ เนื้อที่ประมาณเกือบ9ไร่นะครับ ผมก็เลย วิ่งมาดูนะครับว่า ลักษณะ ของ ต้นมันสำปะหลังที่โทรเข้าไปสอบถามนะครับ เป็นยังไง พอมาดูนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือโรคใบด่าง นะครับ ยังไม่ได้ฉีดพ่นอะไรสักอย่างนะครับ ยังไม่ได้ฉีดพ่นอะไรสักอย่าง นี่คือลักษณะของ โรคใบด่าง นะครับ ที่สังเกตได้นะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ ผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ในหลายพื้นที่ ตอนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ ระบาดไปทั่วนะครับ ส่วนนี่คือ ห้วยบง90นะครับ พันธุ์นี้นะครับ ผม แนะนำให้พี่น้องเกษตรกร ได้ปลูกนะครับ แล้วก็นำมาปลูกนะครับ ลักษณะเขาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่นำมาปลูกนะครับ นี่คือห้วยบง90อันนี้เขาบอกว่าเป็นพันธุ์ จากแหล่งที่ปลูกนะครับ แนะนำเกษตรกรมา เขาบอกว่ามันเป็นพันธุ์ใจแอนนะครับ ผมก็ ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นพันธุ์ใจแอนหรือไม่ นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรไม่เคยเห็น ลักษณะของโรคใบด่างนะครับ ก็ ขอแนะนำแบบนี้นะครับ ลักษณะ นี่คือลักษณะของ ใบนะครับ ที่เกิดจาก เชื้อโรคนะครับ ที่ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็นโรคที่ เกิดนะครับมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ วิธีแก้ก็แล้วแต่ละท่านที่มีความชำนาญนะครับ ส่วนตัวกับผมเองนะครับ ก็ เป็นผู้หนึ่งนะครับที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็ ในไร่ก็มีบ้างนะครับ มีบ้างนะครับ การเลือกท่อนพันธุ์นะครับ ให้เหมาะกับสภาพดินนะครับ เลือกท่อนพันธุ์ที่ไม่เป็นโรคนะครับ แล้วก็การนำท่อนพันธุ์มานะครับ ส่วนหนึ่ง นะครับ ผมแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ของนิวซันทั้งชนิดน้ำและผงนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับของพี่น้องเกษตรกร นะครับ ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ก็เป็นประมาณนี้ว่าโรคใบด่างเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือสัญญาณอันตราย ของผู้ปลูกมันนะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับ พื้นที่9ไร่ทุกต้นนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ เป็นทุกต้นนะครับ สงสัยว่าจะได้ไถปลูกใหม่นะครับ ไม่คุ้มค่าการบำรุงรักษาเนื่องจากมันเป็นเกือบทุกต้นนะครับ ส่วนนี่ครับห้วยวง 90 ที่ผม นำมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบ นะครับ ถ้าแปลงนี้นะครับ ถ้าแปลงนี้เขาบอกว่าเป็น ใจแอนนะครับ ผมก็ไม่แน่ชัดว่ามันเป็นพันธุ์อะไร นะครับ เพราะว่ามัน ใบมันหยิกหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ ฝั่งทางนี้เป็นห้วยบง 90 ที่ผม นำให้พี่น้องเกษตรกรปลูกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโรคใบด่างมันสำปะหลัง นี่ครับ ลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝาก กดไลค์นะครับ กดติดตาม ในช่องตำรวจเกษตรนะครับ เพื่ออัปเดตคลิป นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำมันสำปะหลัง นะครับสำหรับวันนี้ก็ พามาถ่ายทำให้ดูว่า เขาบอกว่ามันเป็นโรคใบด่างและ ที่นำมามันเป็นพันธุ์ใจแอนนะครับ แต่ใบมันหยิก นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยยังไม่ทราบว่ามันเป็นลักษณะสายพันธุ์ของใจแอนหรือไม่นะครับ ประมาณนี้ครับสภาพดินทรายนะครับ สภาพดินทรายนะช่วงเวลาเย็นๆก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเกษตรกร ผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านการปลูกมันนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ เพื่อ ให้เกิดความรู้นะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ ปลูกมันนะครับ ทั้งมือใหม่มือเก่า แล้วก็ผู้มีความชำนาญ ผู้มีความเชี่ยวชาญทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ